วงไม่คลาย คิดถึงวันที่เคยสุขสม เหมือนคมมีกรีดย่ำ
เออว่ะผมก็รู้สึกตัวเองว่าเพี้ยนเลยอะ ลาลาเหมือนคม เหมือนคมใช่ไหมพี่เหมือนคม
เหมือนคม เหมือนคมเออ เหมือนคม
โอ้ โอ้ ลาลาเหมือนเรา
เหมือนเหมือนเรา
ยามอยู่ในความเงียบเหงา เหมือนเรา
เหมือนเพี้ยนเหมือนเพี้ยนคำว่าเราอะ ยา
โอ้ย
ยามอยู่ในความเงียบเหงาเหมือนเราเหมือนเรา
อยู่เพียงเดียวได้
ง้อสวัสดีครับ
ว้าวดีครับ
ต้องสวัสดีครับคุณเบลสวัสดีครับ
ต้องดีครับ เหมือนเรา
อ่ะมา
เหมือนเรา อยู่เพียงเดียวได้
เดี๋ยวไปเอา
โอ้ย
อ๋อเดี๋ยวให้
เดี๋ยวหนูเอาน้ำให้
ยามอยู่ในความเงียบเหงา เหมือนเรา
ได้แล้วครับแต่ว่าเมโลดี้มันโอ้โห ครับ เหมือน เหมือนเรา
ไข่ดาวต้องใช้ช้อนบอก
โอ้ เพราะครับเพราะ ใช่ครับผมรู้ครับ
จริงจัง โซ่ไม่เคยฟังเนี่ยเพลงเนี้ย
ไม่เคยเลยครับ
หายเพี้ยนยัง
ไม่ยังเลยครับมันแบบ
สวัสดีค่ะ
ยังเลยเหรอ
เมโลดี้มันงงอะครับผม
ไม่เคยฟังด้วยเลย
คุณค่ะ
ชอบมากเลยเพลงนี้เพราะ
เหมือนเรา อยู่เพียงเดียวได้ หัวใจ ทำ
ดี
ถึงใคร
ดีห้า
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครูยังไม่กินข้าวมาเลยเหรอครับ
อืม
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ ครับเชิญครับ
เอาเลยเอาปวดท้อง
ไม่ต้องชี้นำว่าไปเข้าไปทำอะไร เขาก็แค่เข้าลูก